ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกว่าทำไมใน ID เราควรที่จะมีประดับเซต Ho oh อย่างน้อย 1 เซต ถึงแม้ว่ามันจะเป็นประดับที่ราคาแพงที่สุดจากทุกเซตของประดับก็ตาม จะให้ดูเลยนี่ เครื่องประดับ ประดับที่แพงที่สุดคือประดับทันเดอร์กับประดับ Ho oh ซึ่งวิธีการที่เราจะได้วิธีแรกก็เกิดจากการรวมนั่นแหละ คือมันรวมประดับธรรมดาเลย แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ประดับ Ho oh ไม่ก็ประดับทันเดอร์คือน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 คือเป็นวิธีการสุ่ม โดยปกตินะมันจะมาวันอังคารแหละ มันจะเป็นสุ่มสีแดงๆอ่ะที่มันกดสุ่มแล้วมันจะได้หินประดับด้วยกับประดับ Ho oh กับทันเดอร์ โดย 1 ชิ้นจะราคาประมาณ 4,000 เอ้ย 43,500 เพชรมั้ง ครบเซตนะ ถ้าให้แบบต่ำสุดก็ประมาณ 130,000 แต่ถ้าแบบว่าดวงคนปกตินะ ถ้าดวงคนปกติจะประมาณเกือบ 160,000 ถึง 200,000 เพชรอะอันนั้นคือดวงคนปกติ มันมีโอกาสได้ซ้ำกันด้วย คือถ้าแบบว่าเราขึ้นมาเวล 100 แล้ว ในส่วนตัวผมนะ คิดว่าควรจะมีประดับ Ho oh เป็นประดับที่เปลี่ยนชีวิตได้เยอะมาก มันมีผลต่อการเล่นอย่างมากเลยนะครับ มีผลยังไงไปดูกันเลย อันนี้ของผมเป็นบัวแดงนะครับ ยิ่งบัวแดงยิ่งมีผลมาก ถ้าแบบธรรมดาก่อน เดี๋ยวให้ดูแบบธรรมดาก่อน Ho oh ก่อน ประดับ Ho oh นี่ ถ้าสมมุติว่าเราตายเมื่อไหร่นะ เมื่อกี้กดผิดสินะ เมื่อกี้ไปดูบัวแดงก่อน ว่าละแปลกๆ เออ ขอโทษครับ อ่ะ กลับมาธรรมดา นี่ เมื่อไหร่ที่ Ho oh เรา เอ้ย ประดับ Ho oh แตก ก็คือโปเกมอนเราตายนั่นเอง เราจะเด้งเลือดขึ้นมา คือมี 2 ชีวิต ง่ายๆ มี 2 ชีวิต เวล 270 นี่อัพง่ายมาก ปกติคนก็จะอัพเวลตันอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายๆ มี 2 ชีวิตกับเมื่อ HP เหลือ 30% สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 50% เพิ่มเยอะนะ ความเสียหาย แต่จุดเด่นเลยคือ ตายปุ๊บฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลือดเต็ม เป็นประดับที่สามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัวรับเท้า จนถึงตัว damage เราเลย ตัวรับเท้า หรือว่าบางทีแบบว่าเล่นทีมบินเนาะประมาณนี้ แล้วยักษ์เขียวอ่ะ ถ้าไม่ได้ใส่ประดับ Ho oh มันจะมีชีวิตเดียว แล้วมันมีโอกาสที่จะโดนฝั่งตรงข้ามตีมา skill หมูแล้วยักษ์เขียวตายได้เลยภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ถ้ายักษ์เขียวมี 2 ชีวิต โอกาสที่ยักษ์เขียวจะรอดชีวิตก็มีมากกว่าจริงไหม จะบอกเลยนะครับ ถ้าแบบว่าเราระดับสูงๆประดับถึกๆอะไรพวกนี้ การที่เราใส่พวกแบบว่า นี่ เซต Eternal เซต Deity ที่มันจะเพิ่มความถึกเนี่ย แทบไม่มีผลเลยนะครับ คือแบบว่า คนแบบระดับ top ตีกันแค่เขาสะกิดมาตัว buff เรายังไงตัว buff เราก็แตกอยู่แล้ว เราไม่ได้อัดถึกให้ตัว buff เรา ยังไงพวกประดับพวกนี้ยืนไม่ไหวอยู่แล้ว ยังไงก็แตก การที่เราใส่ประดับ Ho-Oh ที่มีการันตี2ชีวิตเลย คือมันจะเห็นผลกว่าประดับถึกมากๆ แล้วการที่เรายิ่งอัพมาเป็นบัวแดงอีกนะครับ ดู บัวแดง บัวแดงก็จะได้ความสามารถเหมือนเดิมมาเลยเหมือนประดับของ Ho-Oh ธรรมดาเลเวลตัน ก็จะได้มาอันนี้ก็เป็นของ ก็มีฟื้นคืนชีพเหมือนเดิม แล้วก็มีเพิ่ม damage เหมือนเดิม มันจะมีเพิ่ม skill ไฟ เมื่อเราเลือดต่ำกว่า 50 เป็นครั้งแรกโอกาสติดขีและความเสียหายที่สร้างได้จะเพิ่ม 50% ดีมาก นี่อีก สะสมได้เรื่อยๆแล้วก็เพิ่มอันนี้อีก เลือดต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่แรงมากเลยนะครับ ประดับ Ho-Oh ก็เลยเหมาะสำหรับถ้าใส่เป็นตัว damage นะเหมาะสำหรับตัวที่ยื้อแบบเดียนซี่เดียนซี่นี่ เหมาะมากที่จะใส่ประดับ Ho-Oh ตัวสีกัดแดงที่ผมก็เล่นก็ใส่ประดับ Ho-Oh เหมือนกัน ตัวเพาเกียร์ก็ได้ เพาเกียร์ผมก็ใส่เป็นประดับ Ho-Oh เพื่อกันตายด้วยแหละ แล้วมันก็มี damage ตรงที่ถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% ก็ถือว่าเป็นประดับที่ควรที่จะมีมากๆนะครับเอาจริงๆไม่รู้จะใส่ประดับอะไรใส่ประดับ Ho-Oh ได้เลยทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะตัว damage ตัว buff ตัวรับเท้าตัวใดๆทั้งสิ้น ประดับ Ho-Oh ใส่ได้ทุกตัวจริงๆแล้วเป็นประดับที่พลิกเกมบ่อยมากจากที่เราแบบว่าจะตายปุ๊บแต่เรามี2ชีวิตไงพอเขาตีมาเราเสียไป1ชีวิตเราสวนเขากลับได้ เอาง่ายๆเลยถ้าประดับ Ho-Oh เราแตก การโจมตีครั้งต่อไปเราจะแรงแบบมหาศาลเลย จาก skill ไฟ skill จำกัดที่เพิ่มผลให้ทำ damage ได้มากขึ้นกับเพิ่ม critical ก็เลยคิดว่าเป็นประดับที่ควรจะมีติดในทุก ID นะครับ แต่ควรจะมีช้าหรือเร็วอ่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าการเก็บเพชรของแต่ละคน ถ้าให้ผมแนะนำอีกรอบหนึ่งนะก็เวลประมาณ master ประมาณ master 100ก็ได้ก็ควรจะมีแล้ว1เซตประดับ Ho-Oh เนี่ย บอกเลยนะครับประดับ Ho-Oh ดีมากไปหามาใส่ซะ ไม่มีก็ต้องมีแหละตอนนี้ <laughs> เก็บเพชรนะครับรอไปถ้าใครแบบไม่ครบก็รอสุ่มเอาก็ได้ แต่ถ้าใครผสมได้ก็ยินดีด้วยนะครับโอกาสมันน้อยมากเลย แต่ก็มีคนผสมได้แหละ ครั้งที่แล้วอ่ะผมก็เพิ่งผสมได้ประดับทันเดอร์ไปเอง นี่ ครั้งที่แล้วเพิ่งได้ประดับทันเดอร์อยู่กับเลโคซ่า เพิ่งได้เกราะฟาลองของทันเดอร์เองถ้าแบบว่าคุณไปย้อนคลิปดูจะเห็นนะครับว่า เซตนี้ได้มาจากการสุ่มเอา ไม่ใช่เซตนี้สิ ชิ้นนี้อ่ะได้มาจากการสุ่มส่วนอีก2ชิ้น ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอ่ะสร้อยกับรองเท้าคือสุ่มเอา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประดับ Ho Oh เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราค่อยมาทำเป็นประดับทันเดอร์กันประดับทันเดอร์แล้วก็ตัวของดีเหมือนกันนั่นนะ แต่ได้ผมมองนะครับประดับที่ดีที่สุดของเกมนี้ ที่แบบเป็นสายสมดุล ไม่รู้จะใส่ประดับอะไรดี เป็นประดับที่ใส่ได้ทุกตัว ก็ประดับ Ho Oh เลยนะครับ ดีที่สุดแล้ว ใส่ได้ทุกตัวตั้งแต่โปเกมอนเริ่มต้นจากโปเกมอนระดับสูง ยันมาคู่น่ะ
เผื่อใครยังเห็นภาพของประดับ Ho Oh ยังไม่ชัดอีกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามใส่ประดับ Ho Oh 3ตัว เท่ากับเขามี 6 ชีวิต แล้วเรามีตัวหลักของเรา 3 ตัวที่เราไปสู้กับเขา มี 3 ชีวิต เราจะสู้กับ 6 ชีวิต คิดว่ามันแฟร์ไหมล่ะ มันก็ไม่แฟร์ คือแทบจะแพ้เลยถ้าแบบของไม่ไกลกันเกิน หรือว่าแบบว่าอย่างเช่น เราเล่นยูนิว่าเราใส่ประดับ Ho Oh มี 2 ชีวิต แต่เขาฝั่งตรงข้ามอะ
ยูนิว่าเหมือนกันเลย แต่มีแค่ชีวิตเดียว
มันก็โกง มันโกงกว่าไหมล่ะ โกงกว่ามากๆเลย 2 ชีวิตนี่ แล้วก็เจอเดียนซี่ใส่ประดับ Ho Oh แล้วเราเล่นแบ็คไวท์นี่เป็นปัญหา อุตส่าห์วนเอาเขาตายแล้วชีวิตหนึ่ง เขายังมีอีกชีวิตหนึ่งอีก เด้งเลือดขึ้นมาเต็ม โอ้โห บอกเลยเหนื่อยมาก สู้กับตัวที่ใส่ประดับ Ho Oh เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยนะครับ ถ้ายังไม่เคยเห็นภาพต้องลองบอกเลย